ตอนนี้เราอยู่กับสินค้า ของ Saramonic ทั้งหมดเนาะ
ใช่
ใช่ แต่ที่จึ้งมากก็คือเราอันนี้น่าสนใจเพราะเรากำลังหาอยู่ ในราคาที่เราคิดว่าแต่แตะหมื่นเนาะแต่ว่าไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึงครับ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ซื้อในงานนี้พิเศษสี่พัน
พิเศษ <laughs> อันนี้น่าสนใจมากใช้ได้ทั้งกับโทรศัพท์ กล้องใหญ่แล้วก็คอมพิวเตอร์อ่าอันนี้
ใช้ได้ครบหมดทุกอย่าง
ทีมทีมเราต้องโดน แล้วก็อันนี้อันนี้เป็น เอ่อเดี๋ยวเชิญพี่พี่อะไรนะ
อ่ะครับ เข็มปีครับ
เอ่อ แนะนำสินค้าผู้เชี่ยวชาญ
อ่ะ อ๋อได้ครับอ่าโอเค อ่ะผมเอาเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับจริงๆ
ครับ
Saramonic ก็จะโดดเด่นในเรื่องของอุปกรณ์ที่เป็นเรียกไมค์ wireless อ่าวันนี้เราก็เป็นไมค์ wireless ทั้งหมดที่ใช้เครื่อง สองจุดสี่ มาตรฐานในบ้านเรา แล้วก็ค่อนข้างเป็นที่นิยม มีให้เลือกหลายรุ่นอย่างที่พี่บอกไปแล้ว Blink ห้าร้อย บี ทู Plus เพิ่งเปิดตัวราคาย่อมเยาใช้ได้ทุกเพศ แต่ว่าสำหรับท่านใดที่ต้องการความเป็น expert มากขึ้น
ค่ะ
professional มากขึ้น หรือว่าต้องการ ไมค์ที่มี character อย่างเช่นตัว Blink Me
บลิงมี
อ่าใช่ Blink Me อย่างนี้ครับ
มี
บลิงมีมี
หน้าตา อ่า
จุดแข็งยังไง
อ่าจริงๆโดยหลักการแล้วครับตัวนี้เขาจะเป็นไมค์ ตัวเดียวนะครับที่เราสามารถใส่โลโก้
ใส่โลโก้
อ่าบางคนอยากให้เป็นอ่าชื่อสถานี
ค่ะ
ชื่อ branding หรือว่าอ่าอินชื่อช่องอะไรก็ได้เลยครับใส่เข้าไปเพราะว่าเราเคยเห็นว่าบางทีอ่ามีอ่า
ชื่อช่องชื่ออ่า
คนที่ทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
พอไมค์มันมีโลโก้เยอะๆเนี่ยเขาก็หาอะไรมาแปะปิดไว้
อ่า
อ่าใช่การนี้ไม่ต้องละใช้เปลี่ยนรูปจากในนี้ได้เลยโดยใช้แอปในการเปลี่ยนใช่ครับ
อืม อ๋อมี
เราเพิ่งไปสั่งทำโลโก้
เออเพิ่งไปทำสั่งทำโลโก้มาอันนี้
อ่า ใช่ครับ
ราคาราคา
โหลดแอปลงในในตัวนี้เลย
ราคาที่เท่าไหร่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะจ๊ะ
หัวเราะ
ดูท้องหัวเราะ
หัวเราะ
นะครับตัวนี้ไม่ถึงหมื่นตัวนี้ไม่ถึงหมื่น
อ่ะจริงดิ
ใช่ครับไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นนี่คือเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเลย
น่าจะราวๆนั้นครับ
<laughs> เอานี่พูดพี่พูดเล่น
ประมาณแปดพันเก้า
แปดพันเก้าเห็นไหม
อ๋อแปดพันเก้าโอเคไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่น ใช่ครับก็จะมีอุปกรณ์มาใช้กับกล้องได้เอาไปหนีบกับสมาร์ทโฟนได้ แล้วก็จริงๆเขาจะมีเป็นระบบแม่เหล็กคืออย่างนี้ครับบางทีเรา
อืม
ซ่อนไว้ข้างในเนาะ
ไม่อยากหนีบ
ครับ
เราไม่อยากหนีบเราหยิบออก
หยิบออกแปะออกแยก
อ่า
แยกชิ้นได้นะคะ
อ่าใช่ครับแยกออกปุ๊บ
นี่
แล้วก็เราอยากให้ไปแปะในเสื้อเราก็แป๊บเราก็แปะไว้ในเสื้อ
อ๋อ
แล้วเอาแม่เหล็กสอดไว้ข้างใน
นี่ปึ๊บนี่
อ่าเห็นนะ
นี่คือสอดข้างในนะคะเพื่อนๆไม่ได้หนีบกับอันอย่างเด้อ
อ่า อ่า
บ่ได้หนีบเด้อเออ
อ่าหรือว่าจะจะชอบหนีบแบบเดิมก็ไม่ว่ากัน
อ่า อ่า
อ่าอะไรแบบนี้ครับ
แต่ว่าเวลาหนีบบางทีแบบออกคอเสื้อมันห้อย
อ่า
อ่าเสียบุคลิกนะคะ
อ่าก็ขึ้น
นี่แบบน้องนี่แบบน้องเห็นไหม
อ่า อันนี้
อ่
ค่ะตัว
ไอ้รุ่นนี้ก็หนีบ
า
โอ้
ตัวบี
ได้ครับ
ทู Plus ก็มีเหมือนกันค่ะ
เออ
ก็จะมีแม่เหล็กตัว
เป็นแม่เหล็ก
อืม
เล็กๆอยู่
ด้านใน
ใช่ใช่เพราะว่าเราจะเจอปัญหาเวลาเราไปทำคอนเทนต์สัมภาษณ์แล้วบางทีลูกค้าไม่มีกระโปรงกระเป๋าหรือไม่มีคอแล้วมันก็ย่อย
ใช่บางทีชุด อ่า
เสื้อเขาบางทีผ้ามันบาง
อืมอืม
แบบนี้มันตอบโจทย์มากมันทำให้แบบเอ่อแหล่งข่าวบางคนอ่ะผู้หญิงอ่ะจะใส่แบบเสื้อแบบบางๆไม่มีแนวหนีบไม่มีแนวหนีบเด้อภาษาอีสานเขาเอื้อน
อืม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  อืม
แต่ว่าเขาสามารถเฮ็ดจังซี่ได้เด้อค่ะเพื่อนๆ
อ่า
เออดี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 เข้าใจดีไซน์เนาะ
อ่าได้ครับ อ่าเดี๋ยว
อ่ะแล้วชุดนี้ล่ะ
อืม
อ่า
ราคาเป็นรุ่นใหม่หรือรุ่น
ชุดนี้ครับ อ่าเป็นรุ่นที่ยังขายอยู่ปัจจุบันครับแต่ว่าพวกนี้จะเป็นซีรีส์
อ๋อ
Blink เก้าร้อย
อืม
อ่า Blink เก้าร้อย ก็จะเห็นว่าอ่าตัวตัวส่งก็จะมีขนาดเล็กหน่อยแล้วก็จะมีพวกจอพวกพารามิเตอร์ต่างๆในการทำงานมันจะมีความเป็น
ค่ะ
professional มากขึ้นในการมอนิเตอร์อะไรต่างๆคุณภาพเสียงในเรื่องสัญญาณก็จะได้เปรียบกับพวกนี้หน่อย
ค่ะ อืม
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ที่เห็นโดดเด่นก็คือดีไซน์
ดีไซน์ครับดีไซน์
จะฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเนาะเออ
อ่า ใช่ครับมัน
ทีนี้ลายมีให้เลือกตามที่เห็นนี้ใช่ไหม
แค่ตอนนี้ครับมีเป็น Rabbit ครับมีสีแดงสีเขียวอ่ามีสีแดงสีดำ
อืม อ๋อที่เขาเลือก
อ่า
Rabbit เพราะอะไร
ก็จริงๆแล้วบางคนเขารู้สึกว่า
ตายนี่
เป็นโลโก้แบรนด์เหรอ
มัน มันเป็นโลโก้ไม่ครับเป็นเป็นเทศกาลใช้คำว่าเป็นเทศกาลมากกว่าครับบางคนเขาชอบอะไรที่ดูเป็นลายดูเป็นแฟชั่น
อืม อ๋อค่ะ
ไม่อยากให้ขึ้นดูเป็นใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
แล้วแต่คนชอบ
อย่างนี้ก็ต้องออกเป็นคอลเลกชันกระต่ายแมวหมาอะไรอย่างนี้ไหม
ครับตอนนี้กระต่ายก่อนแล้วกันครับ
อ๋อเลย <laughs> อย่างพี่ทาสแมวเนี้ยคือถ้าพี่เห็นแมวนี่พี่จะซื้อไว้ก่อนเลย
อ่า อ่าถ้าพี่ชอบแมวใช่ไหมพี่พี่ซื้อตัวนี้ครับแล้วใส่รูปแมวตัวเองเข้าไป
อ่าพี่ อ่าแล้ว โอ้
ได้
เออ
ลิงก์มีใส่รูปแมวตัวเองเข้าไป
เออบิงมีทำได้ทุกอย่างแต่ถ้าแบบว่าเป็นสไตล์เรียบๆขรึมๆดู
ได้ครับ อ่ามาตรฐาน
อ่าก็
มาตรฐาน
ดำๆไปอืม
ใช่ครับใช่ครับ อ่า ก็ประมาณนี้แล้ว
ทีนี้อุปกรณ์อื่น
ด้านนี้ครับอ่าเดี๋ยวนี้อีกแบรนด์หนึ่งจะเรียกว่าออกเสียงว่าจื้อหยุน
อ่า ชื่อหยุน
จื้อหยุนนะครับอ่าจริงๆแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เริ่มจากในบ้านเราเริ่มจากทำตัว
ชื่อหญิงอืม
gimbal gimbal ก็คือตัวไม้กันสั่นอ่าโอเคแต่ว่าเขามีอีกไลน์นึงในเรื่องของผลิตภัณฑ์ก็คือจะมีในเรื่องของระบบไฟ
การสั่นค่ะ ค่ะ
แต่นี้ไฟของจื้อหยุนเนี่ยมันก็จะเห็นว่ามันมันจะดูเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเขาเป็นไฟที่ออกแบบในลักษณะของ
ค่ะ
portable
อืมอืม
portable คือไฟอะครับโดยปกติเนี่ยถ้าพูดว่าขนาดหนึ่งร้อยวัตต์เนี่ยถ้าเป็นไฟทั่วไปขนาดจะใหญ่ อ่าแต่พอจื้อหยุนเนี่ยเขาทำไฟให้มาจริงๆตัวไฟจะเหลือแค่นี้เอง
อ๋อ อันนี้
ตัวบางๆเป็นแผ่น
อืม
อันนี้กี่วัตต์คะเนี่ย
หนึ่งร้อยวัตต์ครับ
อ๋อหนึ่งร้อยวัตต์อ๋
หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน
อ่าเป็น portable แล้วก็เพื่อให้รู้สึกว่าใช้งานได้มันก็สามารถใส่แบตเตอรี่เข้าไปได้
อ อ๋อ
เห็นไหมครับใส่แบตเตอรี่ได้แล้วก็แต่ว่าเราก็สามารถเป็น portable
อืมเลิศเนาะ
อ่ะครับ
อ๋อ how much ครับเนี่ยอย่างตัวนี้ how much
อ่ะตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน โดยประมาณ
โอ้
นะครับแต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มสำหรับการใช้งานไฟแล้วก็พกพาขนาดเล็ก
อืม ค่ะ
ใครที่ออกกบถามว่าเมื่อก่อนถ้าเป็นไฟมันต้องยกไปแบบอันนู้น
ใช่ยกไปใหญ่เลย
แมนค่ะเก๊กะ
ต้องหาปล้องหาปลั๊ก
แมนค่ะ
อ่าแต่ว่า
เก๊กะอีหลี
พกไปดวงแค่นี้กับแบตเตอรี่ถ้าแบตหมดทำยังไง
อืม อืม
สามารถ power bank ได้
อ๋อเสียบได้เลย
อ่า power bank ใส่ไว้กระเป๋ายกขึ้นได้อ่าครับหรือว่าจะใช้แบบไฟบ้านก็ได้แบบนี้อันนี้ไม่ต้องใส่แบตเลย
อืมค่ะ อืม
อ่าเดี๋ยววันนี้พี่ๆจะได้ใช้กัน
ค่ะ
รวมไปถึงพอจะใช้ไฟบ้านแล้วถ้าอยากให้มันได้ softbox แสงขนาดใหญ่หน่อยมีอุปกรณ์วันนี้ก็จะมีอุปกรณ์เสริมมาให้ใช้
อืม
อ่าครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบไฟ วันนี้จะได้ลองใช้กัน
ค่ะ
อาจจะเดี๋ยววันนี้ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวแนะนำให้
ค่ะ
อ่านี่ผมก็เอาไว้ส่อง
เป็นสิ่งที่ ครีเอเตอร์ ควรมี
ใช่ครับใช่ครับ อ่าจะมีเราวันนี้ที่เราเอามาเราจะมีร้อยวัตต์หกสิบวัตต์
<laughs> ค่ะ
อ่าแต่หกสิบวัตต์ก็จะมีอยู่สองรุ่น รุ่นแรกเลยก็คือจะเป็นรุ่น จี หกสิบ สีขาวๆตรงนี้ครับเนี่ยหกสิบวัตต์
อืมค่ะ
ไอตัวเนี้ยใส่แบตเตอรี่ไม่ได้แต่ power bank ได้
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าแนะนำส่วนใหญ่เอาไว้สำหรับอ่าถ้าเป็นอ่าสื่อมวลชนนักข่าวทำ station ในห้องเล็ก
อย่างของพี่เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นถ่ายงานเป็นสกู๊ปสกู๊ปนอกสถานที่ไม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 ่ค่อยถ่ายในสตูแนะนำยังไงดี
ๆครับ อ่ะ อ่าก็ อ่ะก็แนะนำจริงๆได้ทุกรุ่น แต่ถ้าอยากได้เป็นแบตเตอรี่
อืม ค่ะ
ก็มีร้อยวัตต์ แต่ถ้าร้อยวัตต์ราคาสูงไปแรงไปอยากได้หกสิบวัตต์แต่พี่อยากได้แบตเตอรี่ด้วยเรามีหกสิบวัตต์ที่ใส่แบตเตอรี่ได้อีกรุ่นหนึ่ง
อ่า อืม
อ่ะแบบนี้จะเป็นแบตเตอรี่เหมือนกันเลยแต่เป็นหกสิบวัตต์ไอ้ตัวเนี้ยใส่แบตเตอรี่ไม่ได้ตัวนี้ใส่แบตเตอรี่ได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะอันนี้ก็เหมาะกับงานที่
อ่า
outdoor
ใช่ครับก็สามารถใส่โดมอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกับอันนี้เลยเมาส์เดียวกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวนี้อ่าสำหรับคนอยากได้ไฟตกแต่งอันนี้จะเป็นหกสิบวัตต์เหมือนกันแต่จะเรียกว่าเป็นไฟ อาร์ จี บี
ค่ะ
อาร์ จี บี ก็คืออ่าอยากได้สีแดงเขียวเหลืองดำม่วง
อืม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 
ในนี้ได้ครับ
อ๋อแพงไหม
อ่า อ่าไม่แพงครับทุกอย่างอยู่ที่อ่าถ้าอย่างหกสิบจะอยู่ประมาณสักไม่ถึงหมื่น
อืม
อันนี้อยู่ประมาณหมื่นต้นๆ
ค่ะ
ครับทุกอย่างจะราคาไม่แพงครับวันนี้
อืม
เราจัดเซตมาตามกิจกรรมให้เห็นว่าอ่าสำหรับคนที่ทำงานสื่อ
ค่ะ
อ่าอ่าใช้งบประมาณจำกัด
ใช่ใช่
หรือว่าอุปกรณ์ที่ต้องคล่องตัวและก็ใช้งานง่ายก็รู้สึกว่าทุกอย่างจะดูเล็กๆทั้งหมด
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้อย่างอย่างตัวเนี้ยเนี่ยที่ที่น้องถืออะ
ครับ
ทีนี้สมมติว่าพี่ถ่ายนาน
ครับ
ก็แล้วถ้าพี่จะตั้งก็คือก็ก็หา
นี่ไง ขึ้นขาตั้งได้
อ๋อก็ขึ้นขาตั้งได้เนาะ
ใช่ครับ
อ๋ออ๋อแต่ว่าถ้าจะถือก็คือก็ถือได้มุฟได้อืมอืมดีจังดีจัง
ได้ ใช่ครับใช่ครับ จริงๆมันดีไซน์มาให้เป็นอย่างนี้ไอ้นี่ความเสริม
แต่ว่าขาตั้งก็คือขายขายแยกหรือว่าเป็นเซ็ตค่ะ
ขายขายตั้งมีขายแยกครับจริงๆมันมาอย่างนี้ครับมันให้เป็นลักษณะเอามือจับ
อ๋อ อ๋อแต่แต่บางทีมันถ่ายนานมันมันเมื่อยไง
อ่าแต่ว่าเราสามารถหา ใช่ครับไอ้นี่คือสำหรับเดินพกพาอะไรอย่างนี้ครับหรือว่าอ่าเป็น
อืม ค่ะ
movement ของกิจกรรมอย่างเช่นแบบ
ค่ะค่ะ
กำลังมีผู้บริหารหรือใครอย่างเดินสัมภาษณ์อยู่
ค่ะ
แล้วก็เขากำลังเดินอยู่แต่มันมืดอ่ะ
อืมอืม
ก็เดิน
อ่าก็วิ่งตาม
ได้ใช่ทำได้ครับทำได้พวกนี้ทำได้
ค่ะค่ะ โอเค
ครับแล้วก็วันนี้ก็จะมีในเรื่องของขาตั้ง
เลิศ
อ่าเพราะวันนี้เดี๋ยวก็จะได้ใช้กันครับเพราะว่าเดี๋ยวอ่า ตอนตั้งกล้อง ไลฟ์เราก็จะมีขาตั้งมาให้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ชื่อแบรนด์ซีลุย เขาก็
ซึ่งใช้ได้ทั้งอะไรบ้างโทรศัพท์หรือว่าเฉพาะกล้องใหญ่
อันนี้ส่วนใหญ่ไว้กับกล้องครับผมถ้าจะใช้กับถ้าจะใช้กับมือถือก็ต้องหาตัวมาเสียบ
อ๋อเฉพาะกล้อง อ่า ตัวที่ล็อกล็อกมือถืออ๋อ
ใส่ตรงนี้ใช่ครับใช่ครับแต่วันนี้เน้นกับกล้องเพราะว่าทุกท่านจะได้รับเวิร์กช็อปตอนบ่ายแล้วก็ต้องใช้กล้องกัน
ค่ะ
อ่าวันนี้ก็จะมีขาตั้งมาให้มีให้เลือกมีตั้งแต่แบบเล็กๆเบาๆ จนถึงบางคนอยากได้กล้องที่รับน้ำหนักได้เยอะหน่อยอ่าเราก็แนะนำมาตั้งแต่เป็นอลูมิเนียมแล้วก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์
อืม อืม อืม
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีวิธีการหดการเข้าอะไรเงี้ยพับแล้วขนาดเล็กเท่าไหร่สะดวกในการพกพายังไง
ค่ะ
ใช่ครับอันนี้ที่เราเตรียมมาครับ
อืม